ยอดลางเท่ชื่ออย่างเท่แต่มันหก มาครับผมเกมเพิ่งเริ่มนะท่านผู้ชม ไป เขาแป๊บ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 นี่คือเขาดันเบี้ยริมทิมทิมเราได้นะเนี่ยแบบโคตรไวเลย มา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  รับชมเกมต่อที่เหลือ ชึบ ชึบชึบ ชึบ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 สงครามโคนอ่ะ นั่นแน่เฮ้ยแม่งทิมมาว่ะ โคนไปรับก่อนครับ มาใหม่แล้วเอาเม็ดไปป้องกัน เฮ้ยจะทิมเราแล้วว่ะ ดันยันก่อนนะผม เดี๋ยวแม่งโดนทิม ขนขึ้นครับ จอหน้าขุน หนีแล้วเหรอไปครับขุนเราหลบที่ปลอดภัย เดี๋ยวจะเกิดการกินขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะกินปุ๊บกำลังเราพอป่าวะ ชึบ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 อ่ะผมกินตัวนี้ก่อน อ่ะโอเค ไปครับ เม็ด เออจริงๆผมน่าจะทิมเบี้ยเอ้ยทิมเบี้ยก่อนวะ โอเคไม่เป็นไรครับ ถ้าผมดันขึ้นไปนะเขากินสองนะ อ๋อ อ่ะสองเวย เพื่อเป็นการเปิดทางนั่นเองนะครับ กินเข้าไปครับ แลกเลยเดี๋ยวผู้ชมแลกเลยดีกว่าเออมามันต้องเปรี้ยวๆหน่อย กินม้าเปล่าวัดใจวัดใจ ตายละมึง ม้าทำงานดีไหม อืม ไงขุนเฮ้ยแม่งบังเว้ยเอางั้นก็เสร็จดีครับ ฟันโคนเลยไม่ต้องคิดเยอะ ใช่ไหมฟันโคนปุ๊บ เราก็ทุ้งเอาโคนกระทุ้งเข้าไป อืม ใจไม่ถึง <laughs> จริงๆใจจริงผมอยากฟันโคนนะแต่กลัวแม่งพลาดแล้วแม่งแพ้นะคุณผู้ชม ตัวบุกหมดอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวเขายังเหนียวหนึบอยู่เลย ไปครับ เราเล่นเน้นสร้างป้อมก่อน ไปครับ เอาเม็ดเสียบเปล่า ล่อล่อแบบล่อสุดๆเอาเม็ดเสียบมาดิเออเสียบมาเลยเสียบกินชึบ โดนม้าตบอืม คนเขาจุดอ่อนนะครับ ตึงตึงตึง กินเบี้ย ชืบชืบมาพิ้วเดี๋ยวเราไปตบเบี้ยด้านนู้น ใกล้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ดงสังหารนั่นน่ะ ป่าเชื่อมม้าก่อนครับเดี๋ยวแม่งตาย ใจจริงก็อยากกินเบี้ยนะเชื่อมไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยแม่งจะเอาเราละ มีตัวไหนกระทุงได้บ้าง โดดม้ามาลุกอย่างเงี้ยเราไงได้บ้างวะ อ่ะผมแลกไปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมวัดใจครับ ก็คือทิ้งเบี้ยตรงกลางไปเลยอ่ะ เขาเอาเรือเอาม้าโดดกินได้นะผมวัดใจไง เอาไม่กินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ทำไมไปกินตัวนั้นล่ะ อ๋อถ้าเราเอาโคนกินเขาจะได้เขาจะได้ตบม้าอย่างงี้ใช่ไหม ผมเอาม้าฟันโคนแม่งก่อนเลยดีไหมเนี่ย อืมกินชึบ เดี๋ยวทำให้ม้าเขาเป๋ก่อน เร็ว เร็วสิ เร็วสิพี่ วัดใจนะ ฮ่าโอเค โดดม้ากินโคนก่อนเลยดีไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็วกมาตบม้า เฮ้ยแต่ว่าม้าเขาก็โดดไปปิดทันนี่หว่า เหย่เร็วเหย่เร็วเหย่เร็ว โอเคเขาต้องเขาต้องเอาโคนไปกินนะครับ ใช่พอเขาโคนไปกินนั้น แย่แล้ววะตัวบุกเราจะหมดละ โคนไงดีวะ สละโคนเลยไหม แบบโยนโคนทิ้งแม่งเลยอ่ะเออ ตายละ ลูกหนึ่งทีไปไหนวะ ลูกหนึ่งทีไปไหนวะเขาปิดไม่ได้นะเพราะว่าโคนผมลุกแล้วก็เรือลุกด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยกินโคนฟรี มามา มากระทุงกระทุงกระทุง อืมเอาให้ตายเฮ้ยตายเหรอวะเฮ้ยม้าฟรีนี่หว่าเอาก่อนเลย ลุกเข้าไป เอาตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วอยู่ในดงสังหารตายแล้วเรือ เรือลุกเข้าไปเรือลุกเข้าไป เรือลุกเข้าไปเรือลุกเข้าไป ขุนจะหนีไปไหนขุนไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย โดนด้นถอยหลัง ตายตายตาย ตายตายตายเอามาซ้ำมาซ้ำตายตายตายเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเคโอ้โห อยากเจอคนเก่งจังเพิ่งเล่นเนี่ยครับเราโจมตีเขาด้วยเบี้ยริมเนี่ยนะท่านผู้ชม ไป จะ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  ค่อยๆขึ้นมานะครับ โหแม่งทิมโคนเอาทิมโคนเอา มาไป คุณจะไปตั้งป้อมตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราจะกระทุ้งเบี้ยแม่งให้กระจายให้หมดเลยครับกระทุ้งแม่งไปกับตัวที่หนึ่ง ฮ่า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  ทิมตัวที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวทิมริมก่อนนะผู้ชมทิมริมก่อนแม่งโหเขาเอาเม็ดมาป้องกันว่ะปะโคนก้าวร้าว กินเลย ดีไหม เดี๋ยวก่อนหลอกล่อไปงั้นแหละเอาแม่งกินตัดก่อนโหเลย เยี่ยแล้วหนี โอ้โหงี้ก็ทิมดีครับงี้ไม่ต้องคิดเยอะเห็นแม่งกินเลยเว้ย ทำไมพี่โหดร้ายอย่างงี้ เขาจะแยงโคนแล้ววะ เฮ้ยเม็ดเม็ดเลื้อยดีไหมเนี่ย อืมต่อม้าไปก่อนหนึ่งตัวแล้วกันนะครับแล้วค่อยเลื้อย แต่ก็กลัวแบบฝั่งนี้มันจะเละเปล่าวะ หน้าขุนแล้วด้วยเนี่ย แอบเสียงๆนะท่านผู้ชม ทิมแม่งงอนเลยไหม กลัวเขากินว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เอาเรือมาผูกมันก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดีว่ะ แต่ผูกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะเอาเม็ดแทงโคนแล้ว ผมว่าเขากินแน่เลยว่ะ ผมต้องคิดกรณีเผื่อเขากินหน่อยมันจะซ้อนอีก ถ้าจะซ้อนงั้นไปเลยโคนกากินเป่า กากินเป่าก็กินเป่า เอาล่ะได้เวลาอุดแล้วครับ ไปแล้วแทงแม่งเลยครับ เรามีโคนค้ำชูอยู่ ไม่กินตัวนะครับไม่กินเราจะแทงอ่าไม่กินเสร็จเสียบแม่งเลยครับเสียบคอม้าเสียบคอเรือ กินแม่งก่อนเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะ อะไรจะมาดันเด้อดันไม่ได้หรือเปล่า ดันครับระเบิดหน้าเบี้ยครับระเบิดเบี้ยมาให้หมด เขาดันมาเราถอยโคนลงมากินได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กินครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 แม่งจะทิ่มเบี้ยลงมาหงายป่าวะอ่านั่นไงแม่งหงายจริงด้วย อืม ง่ายดีเดี๋ยวเฮ้ยหรือว่าดันเรือขึ้นไปผูกดีวะ มีแต้มที่ดีกว่านี้ไหม อืมจริงๆผมน่าจะดันเรือขึ้นไปผูกนะแต่ไม่เป็นไร เดินอย่างนี้เพื่อที่เราจะได้เอาคนขึ้นได้นะครับ ก็ยอมเสียไป เพราะว่า เบี้ยเขาก็น่าจะต้องกระโดดไปผูกอะแหละ ไปผูกเบี้ยตัวเองนั่นเองอ้าวละได้เวลาแล้ว ไหลเป็นน้ำครับผม อะไรจะมากินโคนฉันไม่ให้กินฉันงก เฮ้ยแม่งสองตัวว่ะ สองตัวเลยเหรอพี่ สองตัวเราสู้ไม่ไหว ชักเหลือม้าผูกดี อืม ไงดีวะเอาม้าผูกแล้วกัน เขาทิ่มไอ้นี่นั่นไงว่าแล้วแม่งโดนแล้ว เยอะแล้วฉันต้องยอมเสีย โดนเบี้ยทิ่ม กินมาได้กินมาได้ ก็กินมาได้ แย่ว่ะ อันตรายมากท่านผู้ชม เราจะเสร็จเอาดิประมาณนั้น เรือเราหายนะเนี่ย พูดเป็นเล่น ได้ไหมวะ เรากำลังคิดว่าถ้าเราจะกินเบี้ยเนี่ย เอ่อ เราจะเสียหายหนักไหม เดี๋ยวผมเดาใจเขาว่าเขาจะเล่นไงเขาจะกินโคนแล้วไหมแม่งกินวะเฮ้ย หิวนะเนี่ยเราเนี่ย กินเข้าไปครับ ผมต้องกินแล้ว เอา ทำอะไรละไพร ทิมโคนดีไหม ทิมโคนเขาต้องถอย เฮ้ยหรือว่าเราเอาเรือกดขุนดีวะเออเรือกดดีวะ กินเปล่า เขาไม่กล้ากินหรอกท่านผู้ชมเพราะกินเดี๋ยวผมโดนเอามาฟันโคนลุกกินเรือนะครับอันนี้เราก็ทิมได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ตีเบี้ยคู่ครับ บายกับแพงเบี้ย สวยงาม เราจะตายไหมเนี่ย ผมกินโคนได้นะครับ เอ่อแต่ม้าเราจะตายแล้ว ไงดีกินลุกไปก่อนดิแม่ กินลุกไปก่อนหนึ่งทีครับผม แล้วเดี๋ยวเอา จริงๆน่าจะเอาเหลือลุกก่อนนะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มือมันไวไปนิดนึงท่านผู้ชม แบบ กำลังกินไงแต่มือไม่แตะมาไปแล้ว หิวโคนจะจะกินโคนมานั้น เฮ้ยเฮ้ย พี่จะทำอะไรอ่ะต่อออกก่อนลำนึงแม่งอันตราย พี่จะทำอะไรเนี่ย หนีไปซะหนีไปซะ แม่งกินเร็วเว้ยเฮ้ยเอากินพี่ก็เสร็จดีครับนี่ ตึมตึม เสร็จแล้วน้องจ๋าพวกพี่เยอะกว่า เฮ้ยแม่งกินเบียร์เว้ย เราลุกหนึ่งทีไปไหนเนี่ย ต้องกินเบียร์ไปไหม ศึกนี้ น่าลุกเว้ยอยากลุกจัง ทำไมกินไม่ได้ไง อ่ะ ด้านล่างแล้วกันเว้ย นั่นแน่ หงายครับหงายครับหงายไม่ให้คุณเขาหนีครับ อันหนีครับโคนหนีครับ โคนหนีครับเรายังไม่กินเลยครับเดี๋ยวเอาแม่งแทงกูอีกโอ้โห แม่งมาเสียบเราอีก ฉันจะลุกแล้ว คนฟรี เดี๋ยวเราจะเอาโคนตบขุนนั่นเองนะท่านผู้ชม เร็วเร็วเร็วอ่าตบก่อนใจเย็นตบก่อน คนฟรีคนฟรีอ่ะเรือซ้ำเรือซ้ำเอาเรือปิดสิเอาเรือปิดออกมาตบเลยนะครับ ไม่ได้นะครับประมาณนี้น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ตายแล้วค่ายกระจาย ค่ายกระจายต้องหนีรัวๆแล้วครับ ไปเลยมาชุบ ชุบชุบไปเลยครับ เรือกระทุ้งอีกตัวหนึ่งดีไหมหรือว่าคุณรีบหนีก่อนเดี๋ยวแม่งก่อนที่จะหนีไม่ได้ ไงดีท่านผู้ชม คุณหนีก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวแม่งหนีไม่ได้ เอาละได้เวลาแล้ว อือฮึอือฮึ ลุกหนึ่งทียังไม่จนนะเนี่ย อืม เอามันจะมันเจาะเราเว้ยเฮ้ย อ่ะกดเลยดีไหมเนี่ยอ่ะลุกดอย หนึ่งดอก อือฮึอือฮึ อ่ะไปครับถอนครับ อย่าปรับนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ตูมตามครับตูมตาม โดดคล้องไว้ครับโดดคล้องไว้ ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำไรทำไร อือฮึอือฮึ กินปุ๊บโค่นแล้วถอยไปกินได้แต่ประเด็นก็คือเขามีเบี้ยสองตัวนะ อืม แต่มันก็ใกล้แล้วล่ะ ไป แล้วเบี้ยไปช่วยครับหงายใส่เราอีกเว้ย ไปครับ เน่า เรือเขาติดเบี้ยตัวเองนี่หว่าอย่างเงี้ยเสะแน่เลยถ้าเราเอาเบี้ยตัวบนออกได้ อะไรหนีไปทางนั้นนั่นเลย ไปครับ เครเครใกล้แล้วใกล้แล้ว อืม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  เราแค่ต้องเดินแบบ ชึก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  เดี๋ยวคนสักสองรอบมั้งแล้วก็น่าจะลงล็อก ตึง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  กำลังลุ้นอยู่ฮะทำอะไรวะ อ่าเล่นเปรี้ยวๆหน่อยดีกว่า ไปครับโคนโคนไปแล้ว กายแล้วกายแล้ว ทำไรไม่แยงเราไปครับโคน อีกทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชมผมเอาเรือลุกก็แพ้มา ไปครับหนีครับ เขาน่าจะป้องกันอะไรไม่ได้แล้วแหละ หนีครับ กินครับผม ไม่ทันแล้วล่ะเพ่ ชับชับชาลุกเข้าไปลุกเข้าไป ลุกเข้าไปลุกเข้าไป <laughs> ไม่รอด
คุณติ๊ก มาขึ้นเลย โคนขึ้นครับ เบียร์ไปครับ มาไป มาเร็วๆ มาไปไวๆ มาถอน เม็ดไปครับ ไป นะทิมตัวนี้เลยครับผม ดันครับ กิน ไปครับ พลิ้ว ไปครับ โดด อือฮึ ไป ดันขึ้นไป ดันครับ ไปครับผม ไปครับผม อ่ะดันขึ้นไป กินเข้าไป กินเข้าไปครับ ให้กินมาเว้ย กินเข้าไปครับ กินเข้าไป กินเข้าไป โดดเข้าไป โดดลุกไปเลย ป่าเชื่อมไว้อันตราย โดดกินเรือครับ โดดหนี โอ้หนีไม่ได้แล้วไปครับหนีไม่ได้ก็ไม่หนี เอาหนีได้แล้วนี่แน่ หนีได้แล้วก็ต้องหนีครับ ทำไรกินนี่ หาทีมแม่งก่อนดีกว่ามา ทีมแม่งก่อนเลยครับ กินครับผม ไปครับ ทำไรมาโดดมุ้งโดดม้า ตามนั่นเหรอ ไปครับ โอ้เว้ย แย่แล้วไม่มีตัวบังเม็ด อ่ะไปครับ โดดเข้าไปอ่ะดันครับ ไป ไปครับผูกไว้ก่อนครับเดี๋ยวแม่งตุย ขึ้นมาเดี๋ยวช่วย โดดกินแม่งก่อนเลยดีกว่า กินเปล่ากินเปล่า แดกแม่งก่อนเลยโคนอันตราย กินครับ ลุกเข้าไป มาโดดครับ ตายนี่ กินลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ แย่แล้วเว้ยเฮ้ย หนีไปไหนดีนะ อ่ะหนีมาตานี้แล้วกัน ไปครับ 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 อ่ะลุกเข้าไปหนึ่งดอก ลุกเข้าไปหนึ่งดอก สายไปแล้วแล้วน้องจ๋า ลุกเข้าไปหนึ่งดอก ลุกเข้าไปอีกหนึ่งดอก ได้